ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปมีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
ก็อันนี้จะเป็นโรง <laughs> โรงสะสมขี้นะคะ <laughs> ก็อันนี้คือพวกขี้วัวกับขี้ควาย ที่ซื้อตุนไว้ เพราะว่า อย่างที่เราบอกว่ามันเป็น ของค่อนข้างจะหายาก ป้าเขามีแค่ไหนเราก็ ซื้อมาหมดนะคะ ขี้ที่ใช้มีสองแบบ คือขี้ขี้แห้งกับขี้เปียก ขี้แห้งก็ ดูจากถุงนี้ก็ได้ที่มันแตก เนี่ยจะเห็นได้ว่า สภาพที่เขาเลี้ยงเขาจะมีใบฉำฉา นี่ก็ได้ไนโตรเจนไปในตัว ก็ก่อนจะไปซื้อก็ดูแหล่งคนที่คนเลี้ยงว่าเป็นสภาพ ยังไงนะคะ ชาวบ้านแค่ไหน ก็อย่างเงี้ย ก็นี่คือขี้วัวแห้งที่จะมาใช้ได้ อ่า อันนี้เป็นโรงหมักปุ๋ยน้ำ นะคะ ปุ๋ยน้ำที่ใช้ก็ ก็เป็นปุ๋ยขี้ ขี้เปียก ที่เอามาจากคอก คอกขี้วัวขี้ควายสดๆนะคะ แล้วก็มาใส่ในน้ำ แล้วก็หมักทิ้งไว้ มันก็จะเป็นข้นๆอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นอยู่มันมีฟองมีอะไรเกิดขึ้น ก็แสดงว่ามีจุลินทรีย์อาศัยยังอาศัยอยู่ เดี๋ยวไปดูบริเวณบ่อหมักดินนะคะ ค่ะ โอเค อันนี้ดินที่ผ่านการหมักแล้ว หมักนานมากแล้วนะคะ ดินที่หมักที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ต้องให้เกินเดือนขึ้นไป ก็อันนี้เนื้อสภาพดินก็จะ ตัวเขาเองเนี่ยจะร่วน แล้วก็ยุ่ยเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อขนมปัง จะนิ่มๆ วิธีการใช้หมักก็ดินครึ่ง ดินครึ่งหนึ่ง ขี้แห้งครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ความชื้น แล้วก็คุมไว้ค่ะ แต่ถ้าหน้าฝนไม่คุมก็ได้ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนก็คุมไว้ แล้วก็ให้ความชื้นเขาอยู่อย่างเงี้ย ช่วงเตรียมดินนะคะช่วงเตรียมดินเราก็ราดน้ำขี้นิดนึง ราดน้ำขี้นิดนึงแล้วก็รอให้น้ำขี้ซึมไปแล้วเราก็ปลูกต้นกล้าใส่ลงไป พอต้นกล้าเรามีอายุได้เจ็ดวันก็ทำเหมือนที่พี่หญิงทำเนี่ยค่ะพรวนดิน ดินแห้งแล้วค่อยพรวนดินพรวนดินเสร็จใส่น้ำปุ๋ยเวลาใส่ก็สมมุติว่าเป็นผัก ผักคะน้าผักกินใบอะไรเงี้ยก็ใส่ประมาณคัพหนึ่ง เรารู้แล้วว่าถ้าเราลดน้ำตรงใบมันเนี่ยใบมันจะไหม้ แสดงว่าตัวมันเองเนี่ยมีจุลินทรีย์เยอะและร้อนมากเพราะฉะนั้นเวลาเราลดอะเราจะพยายามไม่ให้โดนใบใบมัน โดนแค่บริเวณขอบตรงนี้ ให้รากมันซึมดูดได้เต็มที่เหตุที่พรวนดินเพราะว่ารากพืชมันจะได้มีอากาศดินจะได้ไม่รัดมันมากเวลาเราให้น้ำปุ๋ยมันไปมันจะได้ดูดเต็มที่ นะคะ ก็ แค่นั้นเองประมาณนี้หน้าที่ของมันคือฟอร์มูล่าสังเกตได้เลยพอเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยไม่กี่วันต้นจะแบบ เหมือนเหมือนพวกใส่ฮอร์โมนนะคะปูดออกมาใบจะสวยจะแตกสวยอะไรเงี้ยอย่างผักคะน้าเนี่ยมีปัญหาที่เจอแมลง แมลงที่มันชอบเอาตูดติดกันนะคะไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่า เนี่ยมันทำให้ใบแห้งพอมันมาดูดกินน้ำเลี้ยงตอนจังหวะมันมาผสมพันธุ์หรือมันมาเกาะเนี่ยเนี่ยตัวนี้แมลงก็อาจจะสอนเป็นครูสอนเราแทนว่าจริงๆเราไม่ควรปลูก พืชกินใบช่วงฝนบกแล้งเนี่ยค่ะเพราะฝนจริงๆเนี่ยพืชกินใบส่วนใหญ่ก็ไม่งามอยู่ดี ช่วงหน้านี้มันควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งการหมักดินเตรียมดินสำหรับปลูกพืชหน้าหนาวดีกว่า อาจจะเป็นจริงๆอาจจะต้องเลี่ยงด้วยการปลูกพืชหัวแทน ค่ะอันนี้เราปลูกผิด <laughs> อันนี้ก็คือแปลงผักที่บริเวณใกล้ร้านที่สุดนะคะแต่ถ้าในเชิงเกษตรกรจริงๆที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นทำฟาร์มเพื่อกึ่งคาเฟ่แบบพี่ก็ จริงๆไม่จำไม่จำเป็นต้องมาก่อมาเสียตังค์ทำพื้นอะไรเลยแต่ที่พี่ทำเพราะคิดว่าแม่เขานั่งได้ไม่ปวดหัวเข่า เวลาเขาเก็บผักหรือเขาอยากทำงานร่วมกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็ผักที่ปลูกส่วนใหญ่ทั้งหมดจะเป็นพืชผักอายุสั้นนะคะอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ วันพวกตระกูลสลัดคะน้าเคล เน้นปลูกอะไรที่ คนกินประจำ แล้วเราก็จะได้โรเตทของการปลูกตลอดเวลานะคะ แล้วก็ part อื่นๆนอกจากผักผักทานใบก็จะเป็นผักสวนครัวเพราะว่าเราใช้เองในครัว ก็ผักไผ่ข้าวตองผักชีลาวใบชะพู มิ้นท์โหระพากะเพราพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะของที่ต้องใช้ประจำตะไคร้ ขิงข่าขมิ้นนี่มีหมด นะคะจะได้ไม่ต้องซื้อเพราะของพวกนี้เวลาซื้อตลาดทีมันก็ต้องมัดละ ห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยแต่ก็ใช้นิดเดียวตรงนี้เป็นโรงทำงานนะคะโรงเพาะกล้าปกติก็ซื้อมาหมดนะคะเว้นแต่เมล็ดสลัด ที่เก็บของตัวเองได้แล้วแต่ละพันธุ์นะคะ ก็เมื่อก่อนอย่างชมจันทร์ที่เลื้อยๆเนี่ยค่ะ ก็ซื้อมาแต่ตอนนี้เมล็ดเยอะมาก ก็ขายด้วย แปลงพวกนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นนะคะ เวลาเวลาคนมาถามว่าทำไมต้องยกแปลงสูงก็แค่เราเอาไว้สอนเวลามีนักเรียนทำงานง่าย แล้วก็ยืนทำงานจะได้ไม่ต้องปวดหลัง แต่ว่าถ้าถ้าด้วยคอนเซปต์ ปลูกพืช ปลูกพืชทานใบอายุสั้นเงี้ยค่ะ ก็ดีกว่าเพราะว่า รากมันโดนอากาศ เวลาพรวนดินก็จะได้ได้อากาศเต็มที่ ดูแลง่ายเนี่ยค่ะสำหรับเหมาะสำหรับเป็นคอนเซ็ปต์สำหรับคนที่แบบบ้านพื้นที่น้อย ไม่อยากนั่งทำงานอะไรเงี้ยแล้วไม่อยากยุ่งกับหญ้ากับหอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้แปลงอย่างนี้ได้ นอกจาก การปลูกพืชเพื่อขายเป็น เป็นเป็น product พืชอย่างเดียวนะคะ เราก็ยังทำเป็น product สำเร็จรูป ที่เอาไปทำเป็นซอสทำไปปรุงเป็นอาหารทำไปใน part ของ อาหารสำเร็จรูปต่างๆที่สามารถ บรรจุกระป๋องบรรจุแพ็กเกจเนี่ยค่ะแล้วก็ขายได้ด้วย เช่นมารินาร่าซอสอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นซอสมะเขือเทศ ก็ก็ใช้สมุนไพรในฟาร์มทั้งหมด ปรุงรสเนี่ยค่ะ ก็อย่างตรงนู้นมีต้นเลมอนก็จริงๆมีอยู่แค่สองต้นนะคะแต่ได้ผลผลิตเยอะมาก ก็เอาทำเป็น อ่าทำเป็นเค้กบ้างทำเป็น lemon curd ทำเป็น lemon sauce หรือทำเป็นน้ำผึ้งมะนาวในโหล infuse เนี่ยค่ะที่ไว้ทำเป็นชาร้อนหรือไปทำเป็นเครื่องดื่มโซดา ก็ ของแปรรูปง่ายๆที่ใช้จากของที่เราปลูกโดยที่บางทีคนก็ยังนึกไม่ออกว่า เอาไปใช้ทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็อย่างบางอย่างของที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นสมุนไพร ที่คนส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ค่อยรู้จัก เขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อเราก็ต้องมา ใส่ในอาหารหรือน้ำซอสเราที่แปรรูปเพื่อจะได้เอามาใช้ได้แล้วก็ได้บอกลูกค้าว่าเออกลิ่นอย่างเงี้ยมันมาจากตัวนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ อย่างตัวนี้อย่างทารากอนเงี้ยกลิ่นมันจะแรง ถ้ารู้จักลูกอมที่มันกินซ่าๆสมัยก่อนนะคะก็รสชาติเดียวกันคนก็ไม่รู้ไปทำอะไรเราก็บอกว่าก็ไปทานเป็นกับพวก อาหารมีเนื้อต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เขายังนึกไม่ออกอีกเราก็เลยจับมาทำซอสใส่ใน honey mustard ให้ก็กลิ่นหลักๆที่มาจาก honey mustard ก็มาจากตัวนี้ค่ะหอมสดชื่น อย่างต้นนี้ค่ะ dill ก็ภาษาไทยก็น่าจะเป็นผักชีลาวแต่ว่ากลิ่นไม่ได้แรงเหมือนผักชีลาวไทยก็จะเป็นผักชีลาวฝรั่ง ก็อาหารจำพวกปลาทั้งหมดเนี่ยค่ะสเต็กปลาซอส ที่เป็น มีครีมเป็น base อะไรเงี้ยค่ะก็จะใส่ตรงนี้ได้กลิ่นจะหอม แล้วก็ที่สำคัญคือเราปลูกเพราะว่าเรามันมันมีความเหมือนต้นสนมันสวยดีแต่ต้นสนมันใช้ไม่ได้แต่นี่ใช้ทำอาหารได้แต่งบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะก็ educate ลูกค้าไปว่า ก็ ต้นนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างนอกจากทานก็แต่งได้ก็จริงๆอันนี้ใครมาก็แจกฟรีนะคะเพราะว่า มันเยอะมากกิ่งปักชำก็เป็นเลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ซอสแทบทุกตัวก็ใส่ในนี้หมดเมนูในร้านก็ fish and chips ก็ใช้ เนี่ยค่ะ บีก็เลยคิดว่าการที่บีให้ของฟรีในการสอนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นของ basic ที่คนควรจะรู้เรื่องอาหารของตัวเอง